สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกสั้นนะครับผมเหล็ก เอ็ม สามเก้าศูนย์ พร้อมซองแข็งนะครับ มีดพกเดินป่านะมีแท่งจุดไฟให้ด้วยนะครับผม ล็อกแน่นหนานะครับเขย่าไม่มีหลุดแน่นอนนะครับผม แต่ดึงออกได้ทันทีนะครับ นี่ครับเข้าล็อกเป๊ะๆนะครับผม ด้านหลังมีติ๊กล็อกนะครับที่ร้อยเข็มขัดนะครับมีตัวล็อกให้สองชั้นเลยนะครับผมนี่ครับ ตรงนี้เป็นแท่งจุดไฟนะครับผม มีตัวล็อกน้ำแน่นหนานะครับไม่มีหลุดแน่นอนนะครับเป็นแท่งแมกนีเซียมจุดไฟสำหรับเดินป่านะครับ ดึงออกได้ทันทีนะครับเล่มนี้ สวยจัดเลยนะครับรุ่นนี้ขายดีมากนะครับ ความยาวรวมอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้วนะครับเล่มใหญ่อยู่นะครับผม ใบมีดยาวหกนิ้วนะครับเหล็ก เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะครับผม งานแบรนด์นะครับปั๊มโลโก้แบรนด์นะครับปั๊มชื่อเหล็กนะครับผม ความยาวใบมีดหกนิ้วนะครับทรงสวยนะครับผมสันหนาห้ามิลนะครับตรงนี้เป็นหยักกันลื่นนะครับผม สันหนาห้ามิลนะครับปลาย slope สามจุดห้า มิลนะครับทำให้ได้ทรงสวยนะครับผม ปลายแหลมคมกริบแน่นอนนะครับรับประกันนะครับของดีแน่นอนนะครับผม ด้ามจับเป็น จี สิบ ยึดหมุดสองตัวนะครับสีดำนะครับผมแบบประกบเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับผมด้ามประกบนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับผม สวยจัดนะครับรุ่นนี้ คมกริบแน่นอนนะครับรับประกันความคมให้นะครับ ยาว สิบจุดเจ็ด นิ้วใบมีดยาวหกนิ้วนะครับกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วสันหนาห้ามิล slope สามจุดห้า มิลนะครับด้ามจับยาว สี่จุดเจ็ด นิ้ว ขนาดกำลังดีนะครับผม เป็นมีดพกสั้นนะครับแต่ไม่สั้นจนเกินไป น่าใช้ครับรุ่นนี้ ความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงครับคมนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ หวานเจี๊ยบแบบนี้เลยนะครับผม นะครับ นี่ครับกดรัวๆแล้วถ้าไม่คมแบบนี้คืนเงินให้เลยนะครับสิบเท่า เอาไปสิบเท่า อุ้ย คมทุกเล่มนะไม่ได้คมเล่มเดียวนะครับผม อันนี้เล่มนี้ที่ช่างอยู่แล้วเมื่อกี้ครับ คมจัดแน่นอนครับ เล่มนี้สินค้าน้ำหนักพร้อมปอกนะครับผมสามร้อยสี่สิบแปดกรัมนะครับสามขีดครึ่งเท่านั้นนะครับผม สวยจัดคมกริบนะครับสินค้าพร้อมซองแข็งเข้ารูปนะครับ นี่ครับเข้าล็อกแน่นหนาไม่มีหลุดแน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะครับ ถ้าหลุดคืนเงินให้อีกเช่นเคยนะครับ สวยจัดนะครับเล่มนี้ ราคาเบาๆนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผม ลองคมให้ดูอีกรอบนึงครับ เพื่อความชัดเจนนะครับผม สวยจัดแน่นอนนะครับเล่มนี้เหล็ก เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ add ไลน์นะครับผม แอด แมน เอช เค นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เอช เค มีแอดนำหน้านะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ โทรมาสั่งซื้อแจ้งชื่อ อี พี หรือรายละเอียดมีดได้เลยนะครับผมเอาชัวร์ๆแจ้งชื่อ อี พี นะครับ สั่งมาได้เลยครับมีดพกสั้นซอง Kydex เหล็ก เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะครับเล่มนี้สวยจัดแข็งแรงแน่นอนนะครับผม รับประกันความคมรับประกันความพอใจให้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม สวยแน่นอน สินมีกล่องให้นะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยดูคลิปช่วยอุดหนุนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเล่มนี้ของดีแน่นอนนะครับ มาเท่าไหร่ก็หมดนะครับผมเดี๋ยวก็หมดนะครับรอบนี้มีมาแค่สิบห้าเล่มนะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับขายแบบหมุนเวียนนะมีของเป็นร้อยแบบนะครับผมสนใจเล่มไหนเลือกดูในช่องได้เลยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ เหล็ก เอ็ม สามเก้าศูนย์ แข็งแรงนะครับผมทนสนิมนะครับรับประกันให้นะครับผมแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ